คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย มาดูกันว่าชาวสิงห์นะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิก ลิงก์ Line Official ก็ดี Inbox ก็ได้นะคะมาทุกช่องทางเลยมาจองคิวกันก่อนอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะชาวสิงห์นะคะโอ้โหใบแรกมาก็เป็นโชคลาภเลยนะเออนะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโชคมีลาภหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสมีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโชคมีลาภเข้ามาตลอดเวลาเออในเรื่องของสุขภาพก็ต้องบอกว่าเอออาจจะมีภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้เล็กน้อยหรือปวดท้องนะเอออาจจะเป็นที่ระบบภายในก็ได้นะเอออาจจะมีปวดท้องอะไรเล็กน้อยนะคะก็ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วกันมันไม่หนักหนานะโดยรวมแล้วสุขภาพคุณแข็งแรงดีนะต่อมาค่ะเรื่องของ การเงินรายได้ทรัพย์สินเออต้องบอกว่าอาจจะมีสิ่งที่ต้องให้บริหารจัดการหน่อยเนาะในเรื่องของการเงินแต่ต้องบอกว่าเออการเงินค่อนข้างโอเคนะเออถึงจะมีอะไรที่ต้องบริหารจัดการแต่คุณก็จัดการมันอยู่อะเอาเอาอยู่อะจัดการได้นะดูเหมือนกับว่าการเงินค่อนข้างคล่องตัวนะบริหารจัดการได้ดีทีเดียวนะมีเงินเข้าตลอดเวลาอย่างที่บอกไปโชคลาภมันมาตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรดูจากพลังงานต้องบอกเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างหรือรอบตัวนะค่อนข้างมองคุณเป็นที่พึ่งคุณอาจจะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนก็ได้นะมีโอกาสได้มีเพื่อนชาวต่างชาติด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนทางออนไลน์ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงโอ้โห มั่นคงมากมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ทรัพย์สินได้คอนโดใหม่ๆมีโอกาสที่จะสร้างหลักสร้างฐานได้ด้วยตัวเองเลยนะกันยายนมั่นคงเหลือเกินบางคนอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรหลุดในเดือนนี้ก็ได้เออต่อมาค่ะในเรื่องของเอ่อลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะมีความเป็นตัวเป็นตนหน่อยนะเออเขามองคุณเป็นที่พึ่งเขาอาจจะเอาความเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้คุณเช่นเจ็บป่วยไม่สบายเป็นหนี้ติดขัดคุณยังคงต้องดูแลใครหลายๆคนลูกหลานบริวารลูกน้องนะรวมไปถึงคนรักด้วยเช่นเดียวกันคุณอาจจะต้องดูแลเขาเยอะหน่อยนะคะเออแต่ว่าเอ่อต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคเหล่านี้มันจะทำให้คุณเติบโตและมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่า นำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองเพราะคุณจะเป็นนักสู้นักดิ้นรนนะแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคมีไหมขอดูพลังงานหน่อยสิอืม ปัญหาอุปสรรคเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะหรือเป็นไปได้ว่ามันมันไม่เชิงว่าเป็นเป็นปัญหาอุปสรรคแต่มันเป็นสิ่งที่เอ่ออาจจะด้วยความที่คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเยอะนะจนบางครั้งบางทีอาจจะลืมใส่ใจเรื่องอื่นๆก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นเติมความหวานเติมพลังงานดีๆเติมในเรื่องของความสัมพันธ์หน่อยก็จะส่งผลดีเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความรักกันบ้างเจาะลึกกันหน่อยเออถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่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 นอนนะคะจะมีคนที่มีเสน่ห์เข้ามาชื่นชอบคุณด้วยและตัวคุณก็มีเสน่ห์มากจะมีคนมาให้ความสนใจคุณอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีอยู่นะคุณมีสิทธิ์เลือกและคุณเลือกได้เสมอส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้เติมความหวานให้กันสักนิดสักหน่อยก็จะดีเพราะว่าดูจากพลังงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะโฟกัสเรื่องอื่นมากเกินไปแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เติมความหวานกันเติมความหวานกันหน่อยมันก็จะยิ่งทำให้ความรักความ สัมพันธ์มันแน่นแฟ้นและอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ <laughs> สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะต่อมาค่ะเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังเหมือนชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตสิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นการตั้งสติเนาะก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มีสิ่งใหม่ๆมาให้คุณเรียนรู้ตลอดเวลานะอย่ามองเขาเรียกว่าอย่าประมาทแค่นั้นเองนะถ้าไม่ประมาทส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนต่อมาความสำเร็จมีไหมโอ้โห มั่นคงอุดมสมบูรณ์กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ต้องบอกเลยชีวิตมั่นคงแน่นอนนะมีโอกาสประสบความสำเร็จสร้างหลักสร้างฐานได้ด้วยตัวเองมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่มั่นคงอ่ะเออนะมั่นคงแน่นอนนะการงานเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห การงานถ้าใครกำลังคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆกันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก คุณอาจจะได้เริ่มลงมือทำในตอนนั้นมีโอกาสได้เริ่มลงมือทำมีโอกาสที่การงานจะมั่นคงแล้วก็ได้ริเริ่มได้ทำอะไรใหม่ๆหรือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือได้ทำอะไรที่ คุณอยากจะทำอ่ะมีโอกาสที่จะได้ทำเลยในเดือนกันยายนเนาะต่อมาโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โห ต้องบอกเลยโชคลาภมีมีคนมาหยิบมายื่นโอกาสดีๆโชคลาภดีๆให้กับคุณต้องบอกเลยโอกาสที่จะได้โชคลาภมีนะอาจจะมาจากผู้หญิงนะหรือมาจากเด็กก็ได้นะหรือมาจากคนรักของคุณนะเอออาจจะมาจากผู้ชายก็ได้นะที่เป็นคนรักอ่ะคนที่รักคุณคนที่คุณรักจะเอาโชคเอาลาภมาให้กับคุณหรือเพศตรงข้ามจะเอาโชคลาภมาให้คุณค่ะสุดท้ายอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังขอดูพลังงานหน่อยสิ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนนะอย่าใจร้อนอย่าประมาทนะคะจะพังจะปังขึ้นอยู่กับตัวคุณขึ้นอยู่กับความไม่รีบร้อนของคุณถ้าไม่รีบร้อนไม่ใจร้อนนะไม่ประมาทโอกาสปังมีแต่ถ้าเกิดว่าคุณรีบร้อนใจร้อนนะหรือประมาทจะส่งผลเสียกับตัวคุณเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระวังคือระวังอย่าประมาทและก็อย่าใจร้อนแค่นั้นเองนอกนั้นโอเคมากๆเลยทีเดียวเป็นช่วงเวลาเป็นเดือนแห่งความสำเร็จเดือนแห่งโชคแห่งลาภแห่งความโชคดีของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นั่นเองในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย